สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะมาอัปเดตในส่วนของอ่าต้นเดือนกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับก็อย่ามาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ตามเกมนี้อยู่ชมคลิปอื่นนี้ผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทางช่องเราทำการเปิดระบบสมาชิกแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับอีกช่องหนึ่งก็คือการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปต่างๆนะครับก็สามารถนะครับกดให้ช่องได้เช่นกันแต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกสามารถกดไลค์กดคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับเยอะๆเลยนะครับเพื่อให้คลิปวิดีโอของช่องครับมีคนอื่นเห็นมากขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับต้นเดือนเนี่ยสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือรางวัลเช็คอินนะครับมันเปลี่ยนใหม่นะครับนี่ครับเช็คอินสามสิบเอ็ดวันนะฮะเปลี่ยนมาหมดเลยนะฮะก็สำหรับโปเกมอนที่แจกเราในวันนี้ครับในเดือนนี้นะ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ นี่อาโมร่านะครับตัวไดโนเสาร์ตัวนี้เก่งนะครับเป็นน้ำแข็งนะ เป็นไดโนเสาร์น้ำแข็งเก่งมากๆนะครับผม damage ค่อนข้างแรงนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะรีวิวให้ตัวนี้นะครับใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็นอกจากนี้เขาก็จะแจก item นะครับ อีกมากมายหลายอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับก็จะมีพวกหิน mega นะครับมีเพชรให้นะครับ มีอ่าหิน stat นะครับ อ่าใบคุณสมบัติระดับสูงนะฮะ มีโดนัทมีอุกกาบาตนะครับ มีกล่องอุปกรณ์นะครับผมแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเขาแจก เศษชิปทั่วไปนะครับถึงสองร้อยสิบอันเลยนะฮะ แล้วก็มันจะมีรางวัลนะครับ สองเท่าเห็นไหมฮะแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่า วี พี ต่างๆเนาะอันนี้แล้วแต่ คนที่เป็น วี พี อะไรก็ว่างั้นว่าต่างกันไปนะครับอ่ะเราเรารางวัลกันก่อนนะครับ อ่ะโอเค ต่อมานะครับ สำหรับวันนี้นะครับสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็จะมีนี่ครับสุ่มนะฮะสิบครั้งนะครับสุ่มสิบครั้งวันนี้เป็นเซราโอล่านะ เซราโอล่านะครับแล้วก็มีเพชรแจกคืนด้วยนะครับก็เซราโอล่าเนี่ยมันสะสมเศษแค่หนึ่งร้อยหกสิบเนาะตัวนี้เก่งมากๆนะครับถ้าเกิดว่าเราเอามาใช้งานทีมไฟฟ้านะแล้วเขาก็จะแจกเพชรด้วยครับในการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะคืนเพชรมาให้เจ็ดร้อยสี่สิบด้วยนะฮะก็ถือว่าดีนะครับผมส่วนรางวัลใช้เพชรก็ยังเหมือนเดิมเนาะ อ่าอันนี้ก็จบไปนะครับโอเคแล้วสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาครับในวันนี้ฮะก็คือจะเป็นในส่วนของนี่ครับ ป้ายการต่อสู้ครับมาใหม่นะครับเป็นของเดือนนี้เลยนะครับผมก็ป้ายการต่อสู้ครับจะอยู่กับเรายี่สิบแปดวันนะฮะโอเคป้ายการต่อสู้ครับ มีอะไรบ้างล่ะก็คือ อ่าสิ่งแรกเลยนะครับป้ายการต่อสู้เนี่ยจะเป็น แหล่งนะครับ หลักๆเลยนะก็คือหาหนังสือกราดอนนะครับ ซึ่งหนังสือกราดอนเนี่ยมันจะให้เราตอนเลเวลห้าสิบนะฮะ เลเวลห้าสิบเนี่ยเขาจะให้เราห้าสิบชิ้นนะ แล้วก็ อ่าเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ อ้าวเป็นกรอบรูปแน่ๆเลย แต่ว่ามันน่าจะ bug นะฮะ ก็ใช้กรอบรูปนะครับในการอัปเกรดนะครับในการแลกนะ ซึ่งครับการเพิ่มเลเวลนะมีวิธีทำดังนี้นะครับ การเพิ่มเลเวลป้ายการต่อสู้นะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้นะ การเพิ่มเลเวลนะครับ ป้ายการต่อสู้ก็คือเราจะต้องทำ ภารกิจนะครับ ก็จะมีอยู่กันสี่อย่างก็คือใช้พลังกายห้าร้อยแต้ม ท้าทายสนามรบห้าครั้งดำเนินการขนส่งหกครั้ง แล้วก็สะสมค่าความสนุกหนึ่งร้อยแต้มนะครับ ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ไป ซึ่งในหนึ่งวันเนี่ยเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี มากสุดแค่ห้าร้อยเท่านั้นนะครับ ในการเล่นเนี่ยถ้าเกิดทำทุกวันห้าร้อย ห้าร้อยเนี่ยยี่สิบแปดวันเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะทำให้ได้เลเวลหนึ่งร้อยหรอกนะครับ ง่ายๆเลยเมื่อเลเวลเราขึ้นใช่ไหมอย่างเมื่อเลเวลเราขึ้นถึงเลเวลห้าเนาะเราก็จะรับของได้ห้า ห้าช่องเห็นไหมครับ เราจะรับได้แค่ช่องบนเท่านั้นแถวบนนะแถวสีฟ้าเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสายฟรีนะครับจะได้แค่แถวบน แต่ถ้าเกิดว่านะฮะน้องๆคนไหนนะครับอยากได้ไอเทมแถวล่างนะครับถามว่าไอเทมแถวล่างคืออะไรบ้างก็จะมีไอเทมที่ดีกว่าแถวบนเนาะก็ตามนี้เลยนะฮะ ที่หลักๆที่น่าสนใจนะก็คือเลเวลห้าสิบเนี่ยน้องๆจะได้ ในส่วนของนี่เลยนะครับหนังสือกราดอนถึงสองร้อยชิ้นเลยนะครับผมแล้วก็ท้ายสุดเนี่ยเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยน้องจะได้กรอบรูประดับสูงนะครับเอาไปแลกนะครับหนังสือกราดอนได้อีกสี่ร้อยชิ้นนะครับแต่ว่าสายเติมเนี่ยจะได้หนังสือกราดอนเพิ่มมาอีกหกร้อยชิ้นนะครับสายฟรีเนี่ยจะได้สองร้อยสี่สิบชิ้นนั่นเอง จริงๆแล้วมันก็ได้แปดร้อย แปดร้อยสี่สิบชิ้นทั้งหมดแหละถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเติมนะ คราวนี้นะครับ เราเนี่ยนะฮะ จะทำการเพิ่มเลเวลยังไงนะครับสมมุตินะฮะเราอยากได้เลเวลนะครับเราอยากได้เลเวลสูงๆนะครับมีวิธีดังนี้นะครับก็คือให้ทุกๆคนครับกดไปที่ลูกศรเขียวนี่ครับมันคือการนะครับยัดเพชรเข้าไปนะครับใช้เพชรในการซื้อนะครับ ก็เลเวลศูนย์นะฮะถึงหนึ่งร้อยนะครับก็จะใช้เพชรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะมันก็จะปลดล็อกเลเวลร้อยไปเลยนะฮะน้องก็มารับนะครับไอเทม ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลร้อยได้เลยทุกชิ้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเติมเนาะใครเติมก็จะได้สองแถวเลยนะครับผมก็จะได้มหาศาลเลยนะครับหนังสือกราดอนเนี่ยแปดร้อยสี่สิบชิ้นเลยแลกเทพได้สบายนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราจะกดแค่ครึ่งเดียวนะฮะถ้ากดครึ่งเดียวเนี่ยมันจะประมาณ แปดเก้าพัน ประมาณนี้นะก็คือกดได้เลยนะครับก็ถึงเลเวลห้าสิบปกติแล้วถ้าเกิดว่าใคร ไม่อยากกดไปถึงเลเวลร้อยเนาะ ก็เอาแค่ห้าสิบนะครับผมปกติอะ ถ้าเกิดผมเล่นนะผมก็จะเล่นเองไปก่อนแล้วก็ไปกดตอนสิ้นเดือนเล่นเองไปก่อนอย่างภายในหนึ่งเดือนเนี่ยหนึ่งถึงสามสิบวันเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นกันได้ประมาณเลเวลห้าสิบ หกสิบกันนะครับที่เหลือเราก็กดพาร์ทเอาเราต้องกดพาร์ทอีกครึ่งนึงมันก็เสียแค่ แปดเก้าพัน เพชรก็ถือไม่เยอะมากนะฮะก็ไปลองทำกันดูนะครับไอเทมที่น่าสนใจนะครับนอกจากหนังสือกราดอนแล้วนะครับก็จะเป็นพวกเพชรแจกเรานะฮะ เพชรนะแล้วก็เหรียญแฟตนะครับที่เห็นนะ ที่เห็นเหรียญแฟตแล้วก็มีในส่วนของเศษชิปนะฮะหินเมกานะครับแอมเบอร์แล้วก็มีนี่กล่องริบบิ้นนะแล้วก็มีเศษชิปทั่วไปที่เขาที่ผมบอกไปคือได้สามร้อยหกสิบนะสูงสุดนะฮะ เนี่ยแล้วก็มีกล่อง อุปกรณ์นะครับได้เพชรคืนอีกสามร้อยเห็นไหม บัตรจับระดับสูงใบแม็กเห็นไหมได้มาเยอะแยะเลยนะครับ ไอเทมนะครับไว้อัปเกรดริบบิ้น ก็มีนะครับผม นี่หนังสือการ์ดอนนี่สองร้อยแปดสิบแล้วแถวนี้นะครับริบบิ้นสีทองด้วยนะ นี่เพชรคืนอีกสี่ร้อยห้าสิบนะครับเห็นปะค่อนข้างดีนะครับเนี่ยกล่องริบบิ้นสีทองเห็นปะ นี่แล้วก็ได้หินถ่ายทอดด้วยนะครับ เนี่ยเนี่ยฝั่งนี้ได้เศษชิปโคตรเยอะเลยเจ็ดร้อยยี่สิบชิ้นนะฮะเยอะมากนะครับผม แป๊บเดียวอ่ะนะครับคุณเพียงอย่างผมได้ขายอีกประมาณสี่ร้อยกว่าเศษผมจะได้เทพนะฮะถ้าเกิดผมกดพาร์ทไปเรื่อยนี่ผมมีโอกาสได้เทพเลยนะเนี่ย นะครับผมเนี่ยไล่ไปเรื่อยครับเนี่ยได้เพชรขึ้นอีกเก้าร้อยเห็นไหม แล้วก็กรอบรูปอีกกรอบรูปสองอันนี้นะครับอันบนแลกได้สองร้อยนะครับอันล่างแลกได้สี่ร้อยนะฮะหนังสือกราดอนนี่คือแบบแลกได้อย่างเยอะเลย ก็จะมีมาให้แลกด้วยนะครับเร็วๆนี้นะครับผม โอเคก็ แล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะเติมพาร์ทก็กดไปที่ซื้อตรงนี้ได้นะครับมันก็จะเสีย เงินสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ กดเนี่ยกดซื้อเนี่ยนะครับมันจะปลดล็อกเฉยๆนะน้องๆต้องอัพเลเวลก่อนนะครับถึงจะรับของได้นะครับไม่ใช่ว่าซื้อสี่ร้อยเจ็ดสิบแล้วจะได้ของเลยไม่ใช่นะจะต้องซื้อเสร็จเพื่อปลดล็อกลูกกุญแจเห็นไหมมันจะปลดล็อกแล้วลุงแล้วคุณก็ทำ อี เอ็กซ์ พี อัพเลเวลไปเรื่อยๆเนาะอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆนะครับของจะมาแลกในกิจกรรมปาฏิหาริย์ตรงนี้พวกหนังสือกราดอนเห็นไหม เห็นไหมครับตอนนี้เลยส่วนกิจกรรมที่แลกกรอบรูปเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีมานะครับวันอังคารนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพิ่งใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ